หัวหน้าพรรคประชาชนนะครับ ก็รู้สึกผิดหวังนะฮะผิดหวังมากเพราะว่า ไปพูดวนอยู่ เรื่องในอดีตครับ พูดถึงเรื่องการรัฐประหารครับ พูดเหมือนกำลังติดลม อยู่กับรัฐบาลลุงตู่ รัฐบาลที่แล้วนะครับ ซึ่งผมเองก็เคยอยู่ในรัฐบาลนั้นมาก็เห็นว่าเราก็ทำ หลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาตินะครับ จนวันนี้คนยังคิดถึงรัฐบาลลุงตู่ว่าดีกับรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยนะฮะ แต่ ผู้นำฝ่ายค้านเนี่ย หัวหน้าพรรคประชาชนยังติดลมนะเป็นแผ่นเสียงตกร่อง พูดถึงรัฐประหารอยู่นะครับซึ่งปัญหาวันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับรัฐประหาร มันเป็นความผิดพลาด บกพร่องต่อหน้าที่ของนายกพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งท่านไม่ได้พูดถึงเลย กลับไปพูดโทษรัฐธรรมนูญ ว่าเป็นต้นเหตุของปัญหา ทั้งที่ปัญหาเนี่ยมันเกิดจากนักการเมืองนะครับไม่ใช่เกิดจากรัฐธรรมนูญ จริงๆวันนี้รัฐธรรมนูญปราบโกงเนี่ยฮะ เป็นรัฐธรรมนูญที่ช่วยแก้ปัญหานะครับเพราะนายกแพทองธารเนี่ยทำผิด นะครับและรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ได้ถอดถอนออกไปซึ่ง ตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในวันนี้นะครับ ฉะนั้นอย่าโทษรัฐธรรมนูญครับโทษที่นักการเมืองและอย่าติดหล่มนะฮะต้องฝากเรียนไปถึงผู้นำฝ่ายค้านหัวหน้าพรรคประชาชน นะครับอย่าติดหล่มกับอดีต นะแผ่นเสียงตกร่องคิดแต่เรื่องรัฐประหารโทษประชาธิปไตยโทษ รัฐธรรมนูญ ทำให้เกิดปัญหาประเทศไม่ใช่ครับ ปัญหาอยู่ที่นักการเมือง